อ้าวขอบคุณกำลังใจครับทุกผู้ทุกคนครับโอ้ยนะฮ้อนแดด <laughs> เพิ่นกะกำลังเฮ็ดนั่นอยู่ฮะทั้งพุ่นก็ได้เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับ กำลังวางแผนเฮ็ดห้องนอกห้องน้ำครับ ทั้งพุ่นก็ได้ ลุงพลนะฮะ วันนี้ก็กลางวันก็ครึ้มๆมาแต่ช่วงเย็นก็ยังมีแดดเนาะ แต่อากาศดีครับหนุน ที่เพิ่นนะ สิบแปดไร่นะเพิ่นว่า จากจากไรก็แปดไร่อะไรกับก็บ่ฮู้นะ นะ แต่ว่าเนี่ย แมงดาเนี่ยเยอะมากเพิ่นว่า นะอยู่ตามห้องห้องหน้าเนี่ยฮะแมงดาเยอะมากเพิ่นว่ามีเนี่ย เขาไปหานะฮะตรงนี้นะฮะทุกคน เนี่ยนี่ฮะห้อยสอนนี่เนี่ย แต่ว่าตอนเพิ่นสอนบ่ได้เห็นน่าจะเป็นบ้าวนูบอกเพิ่นสอนเนี่ยห้อยเพิ่นสอนเนี่ยแมงดานะครับ เต็มอยู่ เพิ่นสอนนะฮะสอนแมงดา ฝนตกมาแมงดาก็ออกนะ นะ นั่นก็เป็นน้องสาวลุงพลครับ น้องสาวลุงพล นะ ขุดไว้ไม่ไม้นะแต่ของเก่าเป็นขุดไว้ครับ นะ เห็นว่าปลาตะเพียนตัวบักใหญ่นะ เดี๋ยวมาอยู่กับพอดีได้สระนะได้บ้าน เอาก็เป็นบรรยากาศครับทุกคน แดดลมลมตกแล้วเอ้า ทางผุนเพิ่นกำลังเตรียมที่ทำห้องน้ำเนาะ
อืม
ทางลุงพล
นี่นะคะ ต้นยางนาแล้วก็มีสระน้ำนะคะเนาะ
นะ เรายูทูบมากันแทบทุกช่องวันนี้ฮะ ร่วมเป็นกำลังใจให้กันแอดมานาก็มาร่วมด้วยเนาะ
เตรียม
แต่หลงทาง
ที่นะคะย้าย
<laughs> พิธีการเขาเสร็จตั้งแต่เช้าแล้ว นะมาถึงนี่ก็ สามโมง สามโมงสี่โมงนะ ออกมาแต่เก้าโมงปกติเขาบอกเก้าโมงเนี่ยไม่เกิน สิบโมงครึ่งสิบโมงนะ
ได้มันต้น
ถึงนะ แต่ว่าเราก็ใช้เวลาเดินทางนะวิ่งไปวิ่งมา ไม่เป็นไรก็ดีใจครับได้มาถึงที่นี่นะฮะ เอานะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับมาดูบรรยากาศได้ถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดูกันแล้วกันเนาะ ว่าแต่ละคนเขาทำอะไรกันยังไงนะ ที่นาเป็นยังไงบ้างเนาะ
ทำงานมา
นี่ครับ นะฮะนี่ก็เป็นหนองสระลุงพลนะทุกคน หนองสระลุงพล หนองสระใหญ่เลย นะ ตอนนี้ก็โอ้น่าจะปลูกข้าวได้ตรงนี้นะ นะ นี่ก็เป็นที่นาลุงพลนะทุกคน สื่อไม้เนาะ ฝนตกมากอะน้ำ อันนี้อยู่
อันย่า นอนเอาเลขสักหน่อย ฝันรู้แต่ว่าเจ้าที่แห้งอยู่ พันเจ้าที่แห้งบุ
จะว่าเขาให้มานอนก่อนน่ะเป็นนั่นเลย
จักแล้ว
เอาพ่อใหญ่นิ่มนอนไหนนอนไหนคืนนี้
เราบ่ท่านได้นอนได้เจ้าพี่แต่เขานอน
คือว่าเจ้าสินอน
คุณเด้
กกอกบ่ครับกกอกบ่โอ้คือว่าพ่อใหญ่นิ่มแม่ออฟเดซี่นอนจากสองสามคืนแล้วว่ะ
ไปเตรียม งานบวชของทางเก่า
อ๋องานบวช กสังกสิกลับบ้านมื้อนี้ ผมละว่าอยู่
อันนี้ค่ะลุงพลก็เตรียมสถานที่จะทำห้องน้ำนะคะ
นะ วันนี้มันก็จะกลับวันนี้ครับทุกคน น่าจะกลับพร้อมกันนี่แหละนะ เดินทางมาแต่เพิ่นมารุ่นอยู่หรอกอะ <laughs> แต่มาถึงก่อนนะ ลุงกิมก็นั่งลงคลิปอยู่นะทุกคน นะ กำลังอัพคลิปอยู่ อ้าวก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศเนาะ รถจอดเต็มเลยครับรถยูทูบเบอร์ทั้งนั้นนะครับทุกคนจอดเป็นแถวเลยนะฮะกลางทุ่งนาเนาะ เราก็มานะแดดลมลมตก วันนี้ก็มาเจอแมงกะบี้นะฮะ สวนกันไปสวนกันมาทุกที นะตอนอยู่กรุงเทพก็จะไปหา นะไปทำคอนเทนต์ด้วยกันแต่ว่าเอ้า สวนกันไปสวนกันมาวันนี้ก็มาเจอกัน นะมาทำคอนเทนต์ด้วยกันวันนี้ที่บางเยี่ยมกับแมงกะบี้ วันนี้ก็น่าจะไม่กลับนั้นน่าจะนอนอยู่ที่นี่ ครับเอ้า ดูทีมงานผมน่าจะอยากจะกลับบ้านแล้ว เอฟ ซี งั้นเรากลับดีกว่านะครับ ไปงั้นเรา กลับกันดีกว่านะ อยากไปบอกลุงพลก่อน ตกลงว่าไงพี่
ว่า
พี่กลับกกอกด้วยอยู่ไหนวันนี้
ว่าจะนอนนี่เลย
เขากลับกกอกกันหมดนะเอ็มด้วยเขากลับวันนี้
ฮะ กลับใช่ปะ
อืม
ใคร
เอ็มด้วยเขากลับวันนี้ถามแล้ว
อ๋อกลับก็กลับ
พี่อยู่นี่ใช่ไหม
ถ้ามีรถนอนนี่ก็ได้
ไม่ใช่กลับแค่พ่อพ่อผู้ใหญ่หรอ
กลับหมดเลยเขากลับหมดเลยคุยกันเมื่อกี้นี่ ถามมาแล้ว
ก็กลับก็กลับ
แต่พี่อยู่นี่เนาะ
แน่ <laughs> จะบอก จะบอกให้อยู่นี่ก่อน
คนมาช่วยลุงก็มา
โอ้ฮะ โอ้
ก็นอนนี่ก็ได้ลุงก็ซื้อ
เออ
ไม่เซลฟี่เจ้าคือคาแท้
ก็ต้องมีคน อยู่ด้วยไง
ฮะ
ไม่ได้นอนนี่
พี่ก็นอนนี่เลยนอนนี่แหละ
กินมะนาวเนี่ยก็ชอบ
เวลาพูดพูดถึงว่านอนนอนนอนนี่มันนอนได้หมด
ไม่เขาไม่ได้นอนนี่เขาไปนอนบ้านป้า
เอา นี่ก็เป็นบรรยากาศครับตอนนี้กำลังเตรียมทำห้องน้ำนะคนเยอะแต่ไม่มีห้องน้ำนะลุงพลก็ เตรียมทำห้องน้ำนะครับทุกคน
จะบอกก่อนน้ำสั่งแล้ว เอาแสลงกันขุดดินเลยนะคุณบ๊อบ
แสลงขุดดิน
เอาถุงมือมาน้ำมันเด้อ แถวพี่นั่งนั่นแหละแถวพี่บุญส่งนั่งเห็นถุงมืออยู่ข้างนึงอยู่
เหยียบในข้างหน้า
เด็กแสลงมา
จะไปเต็มง่ายบอกนะ
ห่วยน้ำแตกบ่มันเต็มเด้
อ่าตอนนี้ลุงพลเตรียมทำห้องน้ำนะครับ
กำลังจะ เจาะหู
แต่บ่สิเต็ม
น้ำออกบ่ ให้เห็นบ่นั่นน่ะน้ำสางอีหลีตอนนั้นน่ะนาย
น้ำอยู่นี่ละน้ำมันขังอยู่หมอผมนี่ละ น้ำมันเจาะไปดีนะดำน้ำมาดินมากนะ เป็นบ่แสลงนั่น
ยังไม่เจอเลย
เออใส่ละทิมไปน้ำเนาะ
เต็มง่ายดิเบสินะ มันตามกอพื้นเนาะ
โอ้กูก็ไล่ทิมไม่ใช่ปะ
สวัสดี
เอาแล้วโกโก้ไล่ทิ้งไว้ใส่วะ
ที่มาหน้าบ่ไปนี่
นั่นแหละ
ให้ลุงอะไรครับ
อย่าเป็นผมอยู่
น้ำบ่ออกแล้ว
เป็นบ่อเล็กนะ
โอ้เนี่ยน้ำดินดำน้ำซุมกุดหน่อยๆน้ำก็ลงฮะน้ำก็ลงออกวอแล้ว
คุยคือจกกระปรกเนี่ย เรื่องเนาะ ว่านะ
บอมาได้ใส่สิ
นี่ดิน้ำมันออกมาแต่หมองดันนิ้วให้นี่
เขายั่วยั่วมาไหวหวานนี่เนาะ
ทุเจ้าใส่ของทุเจ้าบ่จักเก็บเท่าเดี๋ยวนี้ฮะ
ไว้ใส่มาเสานี่
ซอกเพิ่นแม่
ใส่นี่
ซอกซอกแม่ซอกแม่
กูก็ไล่นั่นล่ะ
ใช่แล้วก็ฮู้จักเก็บนะของนั่นน่ะ
น้องแก้วน้องแก้วอยู่ใส่
เอออัน
อยู่ใส่
ใช่แล้วก็เป็น
ก็หลังจากคนมาเยอะนะก็เตรียมตัวทำห้องน้ำนะครับเหมือนเหมือนเหมือนทุกที่แหละนะถ้ามีคนก็ต้องมีห้องน้ำนะ การ นั่นจะได้สะดวกซะหน่อย
แม่นค่ะ
นะครับ
ลุงบอกว่าคุดคุดใส่ขวด
อ่ะ ก็จะถ่ายไปเรื่อยครับทุกคนบรรยากาศเนาะ
ก็ว่าน้ำสางนั่นล่ะ
ให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ
สวม
ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมานาสตอรี่แล้วก็ฝาก ที พี สกินเนาะ มาดีพีทรีอาสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยนะฮะสเปรย์บูริมแก้ปวดเมื่อยเด้อนะครับสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณสำหรับ คลิปนี้ครับสวัสดีครับผม